สวัสดีค่ะ วันนี้มื้อหน่อใจนี่นะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าจะมาเนี่ยค่ะ ให้รางวัลตัวเองนะคะ โดยการกินหมูกระทะค่ะทุกคน นี่นะคะ วันนี้เราจะกินหมูกระทะกันนะคะ ซึ่งการกินหมูกระทะสำหรับอยู่บนดอยนี่คือ เป็นอะไรที่วุ่นวายมากเลยค่ะ ตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงตอนเย็นนี้แล้วค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้กินเลยค่ะ มื้อหน่อจะเล่าให้ฟังนะคะว่า พอเราอยากกินในเนี่ยค่ะ เพราะว่าทั้งปีเนี่ยนะคะ ปีนี้ทั้งปีเรายังไม่เคยได้กินหมูกระทะเลย แล้วก็ทำงานสวนพริกสวนถั่วอะไรเสร็จนะคะ ผู้ช่วยตัวน้อย เขาก็เนี่ยค่ะ เขาก็จะไปกินในร้านหรือว่าถ้าเขามีโอกาสเขาก็จะพาครอบครัวไปนะคะ แต่เราไม่มีโอกาสแล้วก็ไม่ได้ไปนะคะ ทีนี้เราก็เลยให้โชเฟอร์หรือว่ามือปืนของเรานะคะ จุ๊แจงค่ะ นั่งรถลงไปในเมืองนะคะ แล้วก็ไปซื้อหมูมา ซื้อหมูมา 6 ถุงค่ะ 6 ถุง แล้วก็นี่ค่ะ ไส้กรอก ไส้กรอก 2 แพ็ค ไส้กรอก 2 แพ็คนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นสำหรับเด็กๆค่ะ มีปูอัดด้วยนะคะสำหรับเด็กเหมือนกันค่ะ แล้วก็ผักค่ะ แล้วก็มีเห็ด แล้วก็น้ำจิ้ม เห็ด 2-3 ถุง วุ้นเส้นนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมื้อหน่อก็จะจัดเตรียมวัตถุดิบให้ คือแบบจัดเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวก็รอเตา กระทะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมากินกันค่ะ ครั้งแรกนะคะทุกคน ครั้งแรกที่มื้อหน่อมาทำอันเนี้ยค่ะ หมูกระทะ มื้อหน่อสั่งนี่นะคะ กระทะจากร้านค้าออนไลน์นะคะ สั่งมาแล้วก็เอากลับขึ้นดอยมานะคะ แล้วก็ครั้งแรกที่ทำ ครั้งแรกที่ทำนี่คือคนในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ท้ายหมู่บ้านยังหัวหมู่บ้านเลยนะคะ คือแบบมาดูกันเต็มเลยค่ะ แล้วก็บางคนเขาหัวเราะด้วยนะคะ เขาหัวเราะกระทะมื้อหน่อ เขาบอกว่ากินยังไงเนี่ย หมูกระทะเขากินยังไง พอเราบอกว่าเขากินอย่างนี้นะ อันนี้คือน้ำซุปนะ แล้วก็เอาหมูปิ้งนี่นะ บางคนเขาก็หัวเราะค่ะ เขาไม่เคยเห็นนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ในหมู่บ้านของเราเนี่ย ยังมีคนที่ไม่เคยกินหมูกระทะเนี่ย เยอะอยู่นะคะ แต่มันเรียกว่าอะไรนะ คือแบบ เยอะ คือคนที่ไม่เคยเข้าไปในร้าน แบบเข้าไปกินบุฟเฟ่ต์นะคะ แบบมีทุกอย่างเนี่ย คือแบบยังไม่เคยไปนะคะ มื้อหน่อเองก็ได้ไปแค่ครั้งสองครั้งเองค่ะ ตอนเด็กๆแล้วค่ะ ตอนเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็ครูพาไปค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปแล้ว กินหมูกระทะเสร็จแล้วนะคะทุกคน
ยังไม่เสร็จ
<laughs> เหลือพี่หมูบวยนะคะ พี่หมูบวยมาคนสุดท้าย แล้วก็เนี่ยค่ะ มื้อหนอกินเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ
ผัวกูด้วย
ผัวกูด้วย พี่หมูบวยกับสามีนะคะ